สวัสดีค่ะรีวิวเสื้อยีนมาใหม่นะคะ ตัวนี้หลายๆท่านรอมาก นะคะ ที่จะให้รีวิวให้ดูเนาะ ตัวนี้รหัสสินค้า SH306 ค่ะ ดู จัดเต็ม นะคะ เลื่อมแล้วก็ หมุด ออกแนวร็อกนิดหนึ่งนะคะตัวนี้ กระเป๋านี้กระเป๋าจริงนะคะ ใส่ของได้ แต่เราไม่ใส่อยู่แล้วล่ะเนาะ แล้วก็ เต็มที่มากๆนะคะ ตลอดแนวก็จะมีเลื่อมปักมา ตัวนี้จะไม่มีกระดุมไม่มีอะไรนะคะเราจะไม่ติดกระดุมกันนะคะรุ่นนี้ จะเปิดอย่างนี้สวยๆอันนี้ แขนค่ะปลายแขน ที่ไหล่จะมีฟองน้ำนะคะหนุนบ่าให้ ตั้งขึ้นมาสวยๆแบบนี้ นะคะ เต็มที่ ด้านหลังเต็มๆนะคะ ยีนตัวนี้จะเข้าเอวสวยค่ะ เวลาออกแดดร้อนๆนะคะ ใส่คลุมไปจะได้ไม่ดำแล้วก็หน้าหนาวก็ยังใส่ได้ทุกฤดูกาลเลยเท่ๆนะคะมีติดตู้ไว้เนี่ยรับรองว่า ไม่ผิดหวังนะคะสำหรับยีนตัวนี้สวยมาก